นิธิ เอียวศรีวงศ์ จุดอ่อนของเผด็จการ บทความนี้นำมาจากเว็บไซต์มติชนออนไลน์ วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบเสียงอ่านโดยทีมงาน Ebook Can Talk อ่านโดยภัทร พีรภาส จุดอ่อนของเผด็จการโดยนิธิ เอียวศรีวงศ์ เรื่องห้ามท้องของโรงพยาบาลราชวิถีนั้นสนุกจริงๆครับ ใครเห็นก็รู้ว่านี่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย วงเล็บอย่างที่นักกฎหมายและนักสิทธิมนุษยชนได้ชี้ให้เห็นแล้ววงเล็บปิด แต่ที่หนักกว่าคือผิดความรู้สึกของคนทั่วไป ประการแรก ประกาศไม่ได้ชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงท้องไม่ได้ จึงดูเหี้ยมโหดกว่านโยบายของรัฐบาลจีนและประเทศอื่นๆที่ต้องการคุม จำนวนประชากรในประเทศเหล่านั้น เขาไม่ได้ออกกฎหมายห้ามท้อง วงเล็บ ลูกคนที่สอง วงเล็บปิด แต่ออกกฎหมายที่ไม่ให้สิทธิประโยชน์แก่ลูกคนที่สองอย่างที่ได้กับลูกคนแรก พูดอีกอย่างหนึ่งคือใช้มาตรการทางเศรษฐกิจบังคับให้การมีลูกเกินหนึ่งคน วงเล็บหรือไม่เกินจำนวนที่รัฐกำหนดวงเล็บปิด ทำให้ขาดทุน ผมไม่ทราบว่าประกาศห้ามท้องของแผนกนี้ในโรงพยาบาลราชวิถีมีมาก่อนรัฐประหาร 22 พฤษภาคมหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าหัวหน้าแผนกจะคิดว่าสำเนียงของเผด็จการเป็นคำสั่งที่มีประสิทธิภาพที่สุด เพราะฝ่าฝืนเป็นไรเมื่อไรเป็นตกงานทันที ประการที่สอง คำสั่งนี้ฝืนธรรมชาติของมนุษย์ที่เหมือนสัตว์ทั้งหลายคือต้องการสืบพันธุ์เผ่าพันธุ์ตัวเอง วัฒนธรรมมนุษย์ตั้งแต่สมัยหินแสดงว่าการให้กำเนิดสืบเผ่าพันธุ์ หรือ procreation เป็นพรอันประเสริฐ เป็นโอกาสแห่งการฉลองของชุมชนเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ขาดไม่ได้ของการมีชีวิตรอดของเผ่าพันธุ์ คนที่เห็นประกาศนี้จึงตระหนกในส่วนลึกของจิตใจเป็นอย่างมาก ที่น่าสนใจกว่าประกาศนี้เสียอีกก็คือปฏิกิริยาของผู้บริหารระดับต่างๆต่อข่าวห้ามท้องในสื่อ นายยงยุทธ ยุทธวงศ์ซึ่งเป็นรองนายก บอกแก่ผู้สื่อข่าวว่าเรื่องนี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนดังนั้น ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็ควรไปฟ้องกรรมการสิทธิมนุษยชน เป็นตลกร้ายอีกเรื่องหนึ่งในรอบปี เพราะท่านรองนายกพูดประหนึ่งว่าเมื่อมีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้วรัฐก็หมดหน้าที่ปราบและปรามการละเมิดสิทธิมนุษยชนไปโดยสิ้นเชิง แม้แต่การละเมิดนั้นกระทำโดยหน่วยงานของรัฐเอง เหยื่อของความรุนแรงที่กระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐในภาคใต้ วงเล็บเช่นทหารยิงเด็กตายเพราะขอโทษยิงผิด วงเล็บปิด อาจได้รับเงินเยียวยาจากรัฐแต่คนในพื้นที่อย่าพึ่งหวังว่าจะมีมาตรการใดๆของรัฐตามมา เพื่อลดการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นอันขาด ประชาชนอีกจำนวนมากที่ถูกจับกุมคุมขังหรือลิดรอนเสรีภาพในด้านต่างๆเพราะเจ้าหน้าที่รัฐใช้กฎอัยการศึกตีความเอาเองว่าขัดขืนอาญาสิทธิ์ของอัยการศึก ก็พึงก้มหน้ารับกรรมต่อไปแต่โดยดี เพราะรัฐเผด็จการไม่เห็นเป็นหน้าที่ของตนที่จะปกป้องสิทธิมนุษยชน จะหาใครเป็นรองนายกของรัฐบาลเผด็จการได้ดีไปกว่าคนอย่างนี้ได้เล่า แต่ผู้บริหารระดับรองลงมาใช้วิธีทางการเมืองอย่างแสดงความรับผิดชอบมากกว่าไล่ตามลำดับตั้งแต่รัฐมนตรีสาธารณสุขไปจนถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาล ยิ่งเล็กก็ยิ่งดูจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น รัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แต่กระทรวงไม่เคยมีนโยบายห้ามท้องแก่บุคลากรของตนแต่อย่างใด จบ ดังนั้นหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงก็ถือว่าไม่ตรงกับนโยบายกระทรวงก็ไม่ผิดเพราะมีนโยบายแล้ว ตัวท่านก็ไม่ผิดเพราะได้ยืนยันนโยบายแล้ว หากจะหาคนผิดให้ได้โน่น ลงไปดูล่างๆโน่นคงมีใครสักคนที่ผิด ถ้าไม่ต้องการลงโทษคนผิดแต่ต้องการแน่ใจว่ากระทรวงสาธารณสุขจะมีมาตรการอะไรเพื่อป้องกันมิให้เกิดการละเมิดนโยบายเช่นนี้อีกในอนาคตก็ไปถามหมอดูเอาเองรัฐมนตรีไม่เกี่ยว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลซึ่งเป็นผู้บริหารระดับเล็กลงมาอีกตอบคำถามนักข่าวอย่างรับผิดชอบมากที่สุด ท่านบอกว่าแผนกที่ออกคำสั่งมีคนท้องเสมอทำให้ขาดแคลนบุคลากรภายใน จึงทำการตกลงกันภายใน ได้ตักเตือนหัวหน้าแผนกแล้วว่าทำไม่ได้พร้อมทั้งสัญญาว่าหากขาดแคลนก็จะให้ความช่วยเหลือ วงเล็บคงหมายความว่าให้โอนย้ายบุคลากรจากแผนกอื่นมาช่วยงานกระมัง วงเล็บปิด ที่น่าสงสัยก็คือหัวหน้าแผนกนั้นไม่เคยนำปัญหาขึ้นหารือกับผอ.บ้างหรือผอ.หรือหัวหน้าแผนกก็ไม่เคยนั่งวิเคราะห์ปัญหานี้ว่ามาจากช่วงวัยของคนทำงานหรือเหตุผลอื่นๆบ้างหรือ เพื่อหามาตรการด้านการจัดการบุคลากรในทุกแผนก บรรเทาปัญหาเช่นนี้ลงได้ อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่ง การเป็นผู้บริหารคือทำอย่างนี้แหละ มองทะลุปัญหาของปัจจุบันเพื่อหาทางออกแก่อนาคต ไม่ใช่เพ้อเจ้อกับปัญหาปลีกย่อยเหมือนคนบางคน ก็แต่จะไปหวัง อะไรกับผู้บริหารระดับผอ.โรงพยาบาล ผู้บริหารที่เป็นนักการเมืองระดับสูงขนาดรองนายกรัฐมนตรียังปัดความรับผิดชอบเหมือนสวะเช่นนั้นไม่ต่างจากกัน เมื่อพูดถึงคนบางคนแล้วทำให้อดนึกถึงค่านิยม12ประการไม่ได้ ผมเข้าใจว่าเมื่อหัวหน้าคณะรัฐประหารพูดเรื่องนี้ ท่านไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครเอาไปทำเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต บังคับให้เด็กท่องจำเป็นอาขยาน ผมก็นั่งดูทีวีอยู่ด้วย ก็เข้าใจว่าท่านพูดของท่านไปเรื่อยๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจนับมาให้เป็น12ข้อ พอเอาเข้าจริงใน12ข้อนั้นก็มีความซ้ำกันอยู่หลายข้อ และบางข้อก็อาจแยกออกเป็นมากกว่าหนึ่งได้เจตนาของท่านอาจเพียงแต่กระชับความสัมพันธ์ในเครือข่ายต่อต้านประชาธิปไตย หรือพยายามจะสานสัมพันธ์กับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร โดยดึงเอาค่านิยมซึ่งเคยเป็นที่ยอมรับในสังคมไทยอยู่แล้วขึ้นมาเชิดชู ผมไม่มีอะไรขัดข้องกับค่านิยมเหล่านี้หากเป็นค่านิยมส่วนตัวของใครสักคนเขาก็มีสิทธิ์จะมีค่านิยมเหล่านี้ได้ตราบเท่าที่ไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่น แต่โลกที่ปล่อยให้ใครยัดเยียดค่านิยมส่วนตนให้แก่คนอื่นนั้นได้ผ่านไปแล้ว และอาจผ่านไปนานกว่าที่เราคิดก็ได้ อย่างน้อยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6เป็นต้นมาก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับค่านิยมของอัศวพาหุเป็นจำนวนไม่น้อย ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร โลกปัจจุบันก็ยังต้องการค่านิยมที่ถือร่วมกันในคนหมู่มากของสังคมอยู่ดี แต่เราจะบรรลุฉันทามติเช่นนั้นได้อย่างไร วิธีใช้อำนาจบังคับเป็นวิธีที่ไม่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน แม้แต่ในโลกโบราณ การสถาปนาค่านิยมใดๆขึ้นในสังคมก็ต้องใช้วิธีอันสลับซับซ้อนกว่าอำนาจมากทีเดียว อย่าลืมว่าค่านิยมเป็นเรื่องของความคิดจิตใจไม่ใช่พฤติกรรมทางกาย อำนาจจึงเข้าไม่ถึง บังคับไปก็ได้แต่การท่องจำและตอบข้อสอบอันเป็นพฤติกรรมทางกายที่ไม่เกี่ยวอะไรกับความคิดจิตใจเลย ค่านิยมในโลกปัจจุบันเกิดได้จากการใช้สติปัญญาคิดถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์กัน เพราะมันไม่มีอะไรที่ง่ายขนาดที่จะเอาเป็นอาขยานได้สักเรื่องเดียวเช่น ระหว่างกตัญญูต่อบุพการีกับศีลธรรม ศาสนาและวัฒนธรรมอาจไปด้วยกันไม่ได้ในบางกรณี เป็นต้นว่าพ่อทำผิดกฎหมายควรจะรายงานเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ หรือขโมยอาหารเพื่อให้แม่ตาบอดแขนขาพิการได้กินสักมือจะต้องเลือกอย่างไหนก่อน ต่อต้านรัฐประหารเป็นการคิดอะไรให้ส่วนรวมหรือไม่ หากเชื่ออย่างสุจริตใจว่ารัฐประหารย่อมทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอน ถกเถียงแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ใช่ว่าจะได้คำตอบเด็ดขาดสักเรื่องเดียว แต่ทำให้ค่านิยมเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการคิดไม่ว่าจะคิดรับหรือคิดปฏิเสธ แต่กระทรวงศึกษาก็รับเอาค่านิยมนี้ไปทำให้เป็นอาขยาน ลงทุนติดป้ายค่านิยม 12 ประการทั่วทุกโรงเรียนในราชอาณาจักร และบังคับให้นักเรียนท่องบนให้ขึ้นใจ พูดอีกอย่างหนึ่งคือจะพยายามสถาปนาค่านิยมนี้ให้เป็นของสังคมด้วยอำนาจที่น่าตระหนกอย่างยิ่งก็คือคนเหล่านี้เป็นผู้บริหารการศึกษาของประเทศ เราปล่อยให้การศึกษาตกไปอยู่ในมือคนเหล่านี้ได้อย่างไร ในมือของคนเช่นนี้ลูกหลานเราจะโตขึ้นมาด้วยทักษะที่จะเผชิญกับโลกข้างหน้าได้และหรือ ทั้งหมดนี้คือปัญหาของระบอบเผด็จการโดยเฉพาะเผด็จการในสังคมที่ผู้คนส่วนใหญ่มีสำนึกทางการเมืองของระบอบประชาธิปไตยไปแล้ว วงเล็บ แม้แต่กปปส.หรือคสช.เองก็อ้างว่าจะสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ วงเล็บปิด ทำให้เผด็จการไม่มีความวางใจในอำนาจของตนเอง จึงหวังให้ลูกกะโล่ทั้งหลายแสดงความสนับสนุนและปกป้องอำนาจเผด็จการของตนอย่างกระตือรือร้น ลูกกะโล่ที่เกาะเผด็จการกินอยู่หรือตกใต้อำนาจเผด็จการ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงต้องกระตือรือร้นให้เห็น ผลก็คือการปัดความรับผิดชอบให้พ้นตัวดังกรณีห้ามท้อง หรือกระตือรือร้นจนทำให้อำนาจเผด็จการกลายเป็นเรื่องตลกพ้นสมัยอย่างเห็นได้ชัดโดยอาจไม่ได้ตั้งใจ จบบทความนิธิ เอียวศรีวงศ์ จุดอ่อนของเผด็จการ